สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อน
แม่ มาแม่จุดให้ เอาร้องเพลงก่อน
ช่วยยู
ฮะ
ช่วยยู
ร้องก่อน
ช่วยยู
Happy birthday to you
โม ยู
ตบมือด้วย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you หลับตาก่อนหลับตาอธิษฐาน
ช่วยยู บอ
ขอให้แม่ถึงหวยลาวเด้อมื้อนี้ อธิษฐานนบมือขึ้นก่อนนบมือนบมือ พนมมือพนมมือทุครับก่อน
ครับ
พนม อ้าวเป่า เก่งตบมือตบมือ
เจ
มันใช่วันเกิดไหมนะ วันเกิดอยากเป่าเฉยๆนี่แหละ เอาออกเลย เยี่ยมเลียก่อนเลียเลีย เอาวางไว้ตรงนี้ทีนี้ เอาวางไว้ตรงนี้ครับ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตักกินเลย เอาเข้าไปใกล้ๆตัวเองดิ ไปเปิดพัดลมก่อนเร็วๆมันร้อนอ่ะวิ่งไปเปิดพัดลมก่อนเร็ว วางไว้ก่อน เอามือเอามือเอามือกด โอ้โหเฮ็ดเดี๋ยวมันเบิง กดอันที่สอง เอ้ยเฮ็ดเดี๋ยวมันเบิงมันก็เบิงเลยนะนิดหน่อย
อร่อยมาก
อะไรนะ
อร่อยมาก
ใช่เหรอ
แต่
กินเป็นเหรอเค้กอะเด้อ
กิน
เหรอ
อร่อยมาก
อร่อยก็กิน
ก็เขาจะกิน
เอา โอ้โห
โอ้
อะไรนะ
เก
โตเกียว โตเกียว10 บาท แล้วก็เค้กกี่บาท เค้กกี่บาทลูก
คือว่า
เค้กก็10 บาท รวมเป็น20 20ไหม
เอาไหมเอาไหม
อะไรเอาใหม่ จะเป่าอีกแล้ว อ่ะ จะเป่าอีกก็เป่า เดี๋ยวแม่จุดไฟให้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าว เป่ากันแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เอาเทียนออก เอาเทียนออก มาเถอะเอากินบานี่ กินบานี่
ทำไม ยังไง ยังไง
มันอร่อยไหมลูก
มา
อร่อยมาก อ้าวบอกท่านผู้ชมเร็ว บอก FC เร็ว อร่อยมาก บอก FC ก่อน เร็วๆ อย่าลืมกดไลค์
ได้
กดแชร์
เช่
ให้น้อง
เอา
โน่
โน
ชา
ใช่
channel
เนี่ย
น้องโน่ชา
เนี่ย
น้องโน่ชา
เนี่ย
พูดเสียงดังๆหน่อยดิ
channel
อะไรนะ
โน channel
โอ้โห เยี่ยมมากเลย มองท่านผู้ชมหน่อยดิ น้องโน่
channel
เฮ้ย เยี่ยมมาก bye bye ก่อนเร็ว bye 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 ก่อนเร็ว ทุก่อน มองกล้องด้วย ทุครับก่อนเร็วๆ ถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆ น้องโน่ก็จะได้ค่าขนม นี่ ขอค่าขนมด้วยนะครับ พูดดิ
เอาครับ
ทุครับก่อนเร็ว ทุครับเยี่ยม
เบ้
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ